เอาล่ะคุณผู้ชมสำหรับ Mega Token นะครับอันที่ 14 นะครับคุณผู้ชมจะอยู่ในแมป Natural Disaster Survival นะครับและใช่นะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมต้องเก็บตามลำดับนะครับคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมยังไม่เก็บ ของMega Token ของแมป Arsenal คุณผู้ชมทำแมปนี้ไม่ได้นะครับคุณผู้ชมเอาละ ก่อนอื่นเลยนะครับในแมปจะมีไอ้หมอนี่นะครับคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมสามารถทำการไปคุยกับมันได้นะครับคุณผู้ชมแต่ว่าอันนี้ผมทำ quest ของเขาเสร็จไปแล้วนะครับคุณผู้ชมเขาก็เลย แตกสลายกลายเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมนะ แล้วแหละนะคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมไปคุยกับเขาปกตินะครับเขาจะไม่ตายนะคุณผู้ชมครับนะแต่วันนี้ผมทำเสร็จไปแล้ว ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคุณผู้ชมหลังจากที่คุณผู้ชมไปคุยกับเขาแล้วเนี่ยนะครับเขานะผมจะทำการพูดถึงอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเขาบอก เขานะผมจะให้เรานะทำการช่วยเขาปลดปล่อยเขาเป็นอิสระนะครับคุณผู้ชมเขาทำการพูดถึง แลบลับนะผมนะที่อยู่ในล็อบบี้นะคุณผู้ชมนะ ซึ่งวันนี้คุณผู้ชมก็จะทำการกระโดดฆ่าตัวตายเลยนะคุณผู้ชมครับนะ ทีนี้คุณผู้ชมมาที่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมมาที่ตรงกลางล็อบบี้ตรงนี้แล้วคุณผู้ชมทำการกดคลิกนะครับตรงนี้คุณผู้ชมจะพบว่าคุณผู้ชมจะร่วงลงไปสู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับคุณผู้ชมแล้วจะมาวาร์ปเข้าสู่ที่แมปลับตรงนี้ ข้างบนนี้นะคุณผู้ชมครับนะจะมีทั้งหมด4แมปนะคุณผู้ชมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่า4แมปนี้เนี่ยมันจะเหมือนกันทุกคนหรือเปล่านะคุณผู้ชมนะ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมซึ่งในแต่ละแมปเนี่ยคุณผู้ชมจะสามารถกดปุ่มได้นะครับแล้วทุกครั้งที่คุณผู้ชมกดปุ่ม1ปุ่มเนี่ย มันก็จะมีภัยพิบัติต่างๆนะที่เกิดขึ้นนะเป็นภัยพิบัติที่จากในเกมนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับนะก่อนไอ้นี่ก็เจ๋งดีนะครับคุณผู้ชม ทีนี้สิ่งที่คุณผู้ชมต้องทำนะครับคุณผู้ชมทำการจำไอ้4แมปนี้ไว้เว้ยผมไม่รู้ว่าจะเหมือนกันหรือเปล่าแต่คุณผู้ชมจำไว้ก่อนนะครับคุณผู้ชมนะ ชื่อของผมนะครับมันเป็นจะมีแมปที่เป็นแมปRoblox HQ นะครับคุณผู้ชมแล้วก็จะมีแมป แมปโรงเรียนนะครับคุณผู้ชมแมปสวนสาธารณะปิกนิกนะครับแล้วก็แมป ไอจรวดอวกาศตรงนี้นะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมนะจะทำการเข้าไปเล่นนะครับทั้งหมด4แมปพวกนี้เลยนะครับคุณผู้ชมนะ โดยการที่คุณผู้ชมจะกลับไปคุณผู้ชมกลับตรงนี้ก่อนคุณผู้ชมก็กลับขึ้นมาตรงนี้นะคุณผู้ชมนะถึงจะสามารถกลับเข้าไปเล่นในเกมได้ แต่ว่า4แมปนั่นแหละคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะต้องการไป เล่น4แมปพวกนั้นนะครับคุณผู้ชมนะ โอเคสมมติว่าเนี่ยผมได้แมปHeadquarter นะครับซึ่งก็เป็นแมปที่ผมต้องการพอดีนะครับคุณผู้ชม ก็ พอคุณผู้ชมเข้ามาในแมปที่คุณผู้ชมต้องเป็นหนึ่งใน4แมปที่คุณผู้ชมต้องการแล้วเนี่ย มันก็จะมีไอตัว NPC นั้นใช่ไหมซึ่งมันจะยังอยู่นะคุณผู้ชมแต่นี้มันไม่อยู่แล้วผมมันหายไปแล้ว สำหรับผม แต่ว่ามันจะอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมก็ทำการไปคุยกับเขาแล้ว NPC เนี่ยมันก็จะทำการให้เป็นคำใบ้นะครับคุณผู้ชมเป็นประโยคแปลกๆนะครับคุณผู้ชมนะซึ่งคำใบ้นั้นน่ะ ประโยคแปลกๆนั้นน่ะมันจะเป็นคำใบ้นะครับคุณผู้ชมที่ จะทำการสื่อนะไปถึงภัยพิบัติชนิดหนึ่งนะครับในเกมนี้นะครับคุณผู้ชมนะ คุณผู้ชมจะต้องทำการแก้คำใบ้นั้นให้ได้นะครับคุณผู้ชมครับนะแล้วมันก็จะกลายเป็นภัยพิบัตินะครับคุณผู้ชมนะ แล้วทีนี้คุณผู้ชมก็ต้องทำการไปให้ครบทุกแมปเลยนะครับคุณผู้ชมทั้งหมดครบทั้งหมด4แมปนะครับคุณผู้ชมครับนะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้คำใบ้ทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะได้รู้ว่าในแต่ละแมปเนี่ยมันเป็นภัยพิบัติอะไรบ้าง เดี๋ยวเรากลับมาที่ตรงนี้ก่อนก็ได้นะคุณผู้ชมนะ สมมุติว่าผมเราทำการไปคุยกับ NPC นะครับคุณผู้ชมและ NPC นะครับแล้วผมนะรู้มานะจากเช่นจากแมป Roblox HQ นี้ ผมรู้คำใบ้จาก NPC นะว่า ในแมป Roblox HQ ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นน้ำท่วมนะครับผมก็ทำการกดปุ่มไปเรื่อยๆนะจนกว่ามันจะเป็นน้ำท่วมแบบนี้นะครับคุณผู้ชมแล้วผมก็ทำการไปนะครับให้ครบทุกแมปเลยนะครับคุณผู้ชมทุกแมปที่ผมทำการไปนะครับผมทำการไปคุยกับ NPC ผมทำการแก้รหัสแก้คำใบ้จาก NPC นะครับพอรู้แล้วว่าเป็นภัยพิบัติอะไรเราก็ทำการมากดปุ่มตรงนี้นะครับกดภัยพิบัติปุ่มนั้นไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมจนครบหมด4อันนะครับ4แมปนะครับคุณผู้ชมนะ ทีนี้ปัญหาต่อมานะครับคุณผู้ชมคือไอ้คำพูดของ NPC เนี่ยมันอาจจะคลุมเครือนะครับจนคุณผู้ชมไม่สามารถที่จะทำเขา ไม่เข้าใจได้ไม่สามารถเข้าใจได้นะผมนะว่ามันคืออะไรนะครับคุณผู้ชมผมก็ทำการอธิบายให้ฟังนะครับอันนี้ผมจะยกตัวอย่างนะผมอาจจะมาเอามาให้คุณผู้ชมดูไม่หมดนะครับแต่ว่าอันนี้ผมจะเอาอันที่ผมเจอแล้วกันนะครับคุณผู้ชม อย่างเช่นใน NPC อันนี้นะครับในแมป Roblox HQ นะครับ NPC บอกว่า this place gives me the chills นะครับ มันแปลว่าสถานที่นี้ทำให้ฉันรู้สึก ถึงความหนาวเย็น ซึ่งอันนี้เนี่ยมันคือภัยพิบัติของพายุหิมะ blizzard นะครับคุณผู้ชมผมก็ทำการ ไปที่แมปไปที่แลบตรงนั้นใช่ไหมทำการแล้วผมก็ทำการกด ภัยพิบัติปุ่มภัยพิบัตินะครับให้มันเป็น พายุหิมะนะผมนะของแมป Roblox HQ นะครับคุณผู้ชมนะ อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับคุณผู้ชมอันนี้เป็นแมปในโรงเรียนนะครับคุณผู้ชมครับนะอันนี้ NPC นะมันพูดว่า is it hot or is it just me นะครับคุณผู้ชมมันก็แปลว่า ที่นี่มันอากาศร้อนหรือว่ามันเป็นแค่ฉันที่กันแน่ที่รู้สึกร้อน อันนี้น่าจะตรงตัวนะครับคุณผู้ชมก็คือมันก็คือภัยพิบัติไฟไหม้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมเป็นไฟนะครับคุณผู้ชมก็ผมก็ทำหมายความว่าผมก็ทำการ ไป สำหรับแมปโรงเรียนเนี่ยผมก็ทำการกดปุ่มนะครับให้มันเป็นภัยพิบัติไฟไหม้นะครับคุณผู้ชมนะ ทีนี้สำหรับแมปจรวด แมปจรวดอวกาศนะครับคุณผู้ชม NPC มันพูดว่า please stay 6 feet away นะครับคุณผู้ชมมันแปลว่า ได้โปรดอยู่ห่างการออกอยู่ห่างออกไปเป็นระยะ 6 ฟุตนะครับคุณผู้ชม ซึ่งอันนี้ผมทำการ search Google นะครับเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรแต่ว่า มันหมายถึง ภัยพิบัติที่มันเป็นไวรัสนะครับคุณผู้ชม deadly virus นะครับก็คือไอ้ที่จะต้องอยู่ห่างจากกัน 6 ฟุต เพราะว่ามันนี่ไง social distancing นะครับคุณผู้ชมครับนะ ก็เลยเป็นไวรัสนะครับคุณผู้ชมฉะนั้นในแมป จรวดอวกาศอันนี้นะครับผมก็เลยทำการปรับภัยพิบัติเป็นไวรัสนะครับคุณผู้ชมนะ ความจริงเนี่ยคุณผู้ชมไม่จำเป็นที่จะต้องทำการ เล่นให้ครบทั้งหมด4 map ก็ได้นะคุณผู้ชม เพราะว่าความจริงถ้าคุณผู้ชมรู้คำตอบของ3 map แล้วเนี่ยไอ้ map สุดท้ายอ่ะคุณผู้ชมจะเดาสุ่มก็ได้คุณผู้ชมแค่กดปุ่มไปเรื่อยของ map สุดท้ายแล้วเดี๋ยวมันก็จะได้เองแหละนะคุณผู้ชมครับนะ แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้เนี่ยผมจะพูด ต่อแล้วกันนะเผื่อคุณผู้ชมได้ภัยพิบัติเพิ่มเติมนะครับ นะ อย่างเช่นถ้า NPC มันพูดคำนี้นะครับ when I was here before I got dust in my eyes นะแปลว่า ตอนที่ฉันอยู่ที่นี่ครั้งก่อนเนี่ยฉัน มีฝุ่นได้รับฝุ่นเข้าตานะครับคุณผู้ชมฝุ่นเข้าตานะครับ อันนี้ก็คือพายุทรายนะครับนะหรือว่าภัยพิบัติ sandstorm นั่นเองนะครับคุณผู้ชมนะ คุณผู้ชมรู้แล้วไหมผมเจอคอมเมนต์ที่น่าจะมีประโยชน์แล้วนะครับคุณผู้ชมนี่ <laughs> คุณผู้ชม เอาจริงคุณผู้ชมดูจากตรงนี้เลยก็ได้นะคุณผู้ชมเนี่ยเผื่อสำหรับใครที่ เจอข้อความอะไรที่มันแปลกๆนะคุณผู้ชมแล้วคุณผู้ชมไม่รู้คำตอบคุณผู้ชมดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับนะก็น่าจะชิลนะครับคุณผู้ชมนะ เอาจริงอันนี้น่าจะครบไม่ครบทุกภัยพิบัตินะครับคุณผู้ชมนะแต่ก็ น่าจะไม่ครบแต่ว่าอย่างน้อยก็น่าจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะครับคุณผู้ชมนะ สุดท้ายนี้นะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมสามารถที่จะทำการกดภัยพิบัตินะครับของทุกแมปได้ถูกต้องเนี่ย คุณผู้ชมทำการออกมาตรงนี้นะครับแล้วไอ้โลโก้ Roblox ตรงเนี้ย มันจะทำการดูมีชีวิตชีวามากขึ้นผมไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันว่าแต่มันน่าจะเป็นแบบ มันน่าจะ Roblox โลโก้น่าจะเป็นแบบเป็นสีฟ้าแล้วมันก็น่าจะ เอียงๆแบบปกตินะครับไอ้นี่มันตรงเกินไปนะคุณผู้ชม แล้วก็ผมเชื่อว่าไอ้แผ่นตรงนี้มันจะกลายเป็นสีเขียวด้วยมั้งจากตอนแรกมันเป็นกลายเป็นสีแดงมันก็จะเป็นสีเขียวนะครับแต่ว่าพอคุณผู้ชมทำเสร็จแล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็ทำการกลับไปคุยกับ NPC ตรงนั้นเลยนะครับคุณผู้ชม map อะไรก็ได้นะครับให้คุณผู้ชมการคุยกับกลับไปคุยกับ NPC ตรงนั้น และเพียงนั้นแหละนะครับคุณผู้ชมก็จะเกิดโศกนาฏกรรมเกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมก็จะได้รับMega Token นะครับของ map Natural Disaster Survival แล้วนะครับ Mega Token อันที่14นะครับคุณผู้ชมครับนะ